เจ้าเชื่อเรื่อง intro บ่ว่าช่องนี้จะมี intro นะ นี่แหละ intro เออ แค่นั้นแหละ ว้าว ตกยากจังเว้ย เหลือจะเชื่อเลย ไม่ต้องมาโคเดี๋ยวเหอะ เขากลัวเอาออกรัว เฮ้ย มาละ ได้เชือกเหรอ ลุง ได้เชือกมา ไหนขอดูหน่อยได้อะไร <laughs> โอ้ my god ลุงเอาเยอะแท้ ลุง ลดให้ผมได้ไหมลุง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่รับมาแพงครับพี่รับมาแพง
โอ้โห my god โอ้ ลุงลดผมหน่อย
ลดไม่ได้จริงๆครับพี่รับมาแพงมากครับ
ลุงรู้ไหมว่าผมจะตกได้แต่ลานมันเหนื่อยอะ <laughs> ลุง
อ๋อ
นะลุง
ก็ตกต่อไปครับก็ตกต่อไปครับ
เชื่อผมนะช่วยผมหน่อยนะ
ช่วยไม่ได้จริงครับอันนี้ผมลดสุดๆแล้วนะครับ
ลดให้ผมหน่อย คนกันเอง
เนี่ยเราลดผมลดสุดๆแล้วนะเนี่ย
ไม่เหรอลุง
เฉพาะคุณเลยเนี่ยลดแล้วเนี่ยลดแล้วจริงๆเอานะ
นะลุงนะ นะลุงลดให้ผมหน่อย
เนี่ย ลุงลดสุดๆแล้วลุงเนี่ยลงสุดๆแล้ว
ลุง ผมตกเหนื่อยแล้วนะลุง
เออตกไปตกไป
เพิ่งได้เดียวเองอ่ะโอ
เดี๋ยว้ก็ได้เดี๋ยวก็ได้ตกไปเรื่อยๆน้อง
ย ก็คือ ต้องเอาเยอะลุงอ่ะ
อดทนหน่อย เอาหน้า เอาหน้า
ตัวอะไรวะเนี่ย เคยมียังวะ น่าจะยังไม่เคยมีด้วย ลุงแม่งเล่นเอาสุดเลยอะลุงแม่งจ้องจะเล่นคุณอะตอนเนี้ย ลุงแม่งจ้องจะเล่นคุณ ลุงเขาจะเซ็ตหยอผมอะ ไม่ยอม ลุงแม่งจะเซ็ตหยอ ลุงอย่ามาเซ็ตหยอใส่ผมเด้อ ลุงแม่งจะเซ็ตหยอกูแล้วล่าสุด ลุง รถผมเออ
อุ้ยน้องพี่ลดไม่ได้จริงๆอ่ะน้อง
มันตกมาเยอะแล้ว
เนี่ยพี่ลดสุดแล้วนั่นเนี่ยเฉพาะ
<laughs> ลุงแม่ง
ราคาเนี้ยให้น้องเฉพาะเลยนะน้อง
มองด้วยสายตาเยือกเย็นทำไมลุงเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
น้อง
ลุงแม่งจะเซ็ตหยอกผมจริงๆนะเนี่ย
ราคาเนี้ยหาไม่ได้นะน้อง
อะไรวะ
ท้องตลาดเนี่ยเขาขายแพงกว่านี้นะน้อง
โอ้
น้องจะเอาไหมน้องน้องไม่เอา
อะไรวะเนี่ย
ก็ไม่ต้องเอานะน้อง
เฮ้ยพวก
มีร้านนี้ร้านเดียวนะราคานี้นะน้อง
แมวไปไหนวะ
ลุงรับมาแพงมากเลย ไม่ได้นะลุง
มันบอกให้มันลอยตรงริมฝั่งไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนึง แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันหายจริงนะเนี่ย เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลย บอกให้มันลอยอยู่นี่ เฮ้ย เจไหม้แล้วเนี่ย มีควันด้วย ตายยังเนี่ย
อ่ามาหาอะไรเหรอ
เห็นเขาไหม เขาน่าจะพักอยู่แถวนี้นี่
อ๋อข้าหมายถึงลูเมียนสองตัวนั้น พวกนั้นไปแล้วล่ะ
ไม่เห็น ไปไหนหรอวะ หรือมันลงไปใต้น้ำแล้ว มันก็ไม่น่ามีที่ไปอะไรแล้วนี่ ก็คงมีแค่ใต้น้ำอะ ตัวอะไรวะเนี่ย ลุง ขออีกรอบนึง 10 บาทลุง
10 บาทอีกชั่วโมงงั้นเหรอ
ขอต่ออีกชั่วโมงนึง
ได้
เฮ้ย ได้วะ รองเท้าบูท
โอ้ ได้รองเท้านี่
ลุง
ไหนมาแลกของกับลุงหน่อยสิ
แลกอะไรได้บ้าง ไอ้พวกนี้คือไม่ต้องแลกก็ได้ มันไม่ได้ใช้ แต่พวกนี้ได้ใช้ เฮ้ย เราได้ของ เราได้ยางมา ยางแปลว่ายางหายากสุดจริงๆอะดิ โอเค น่าสนใจดี ไป เดี๋ยวค่อยมาตกเรือ พวกเขาอะไรกันตรงนี้เนี่ย เอา
โอ้เฮ้ย นายพร้อมจะไปหรือยังล่ะ
พร้อมเรียง เอ้ย รอบนี้ไม่มีกลัวแล้ว มา พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้นจังเลย เดี๋ยวเราไปหา ตี้ก่อน ตี้หาย เอามาทางนี้เร็ว มาลงเรือกัน ลุงมันจะเซ็ตหยอ ลุงเขาจ้องจะเล่นคุณ เฮ้ย น้องน่ารัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วเราลงมาทำอะไรใต้น้ำเนี่ย
เปิดเสียงเพิ่มเลย เดี๋ยว มึงรีบจังเลย ก็เมื่อนานมาแล้ว มันเคยมีโปรเจกต์ที่จะสร้างเมืองขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือท้องฟ้าน่ะ
ปิดแชท
ที่อยู่เหนือท้องทะเล มันเรียกว่า Atlantia City นะ
เออ
โปรเจกต์นี้มันก็เสร็จนะ แต่ว่า มันก็อยู่ได้สักพักหนึ่งจนกระทั่ง เครื่อง engine มันก็อยู่มานานแล้วล่ะ ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วอยู่ๆเมืองนั้นก็ตกลงมา จากท้องฟ้า ประชากรที่อยู่เมืองนั้นก็จะต้อง หนีออกไปจากที่นั่น ทุกคนรอดมาได้ แต่ยกเว้นคุณแดนนี่ ที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้ เขาเลือกที่จะอยู่ในยานนั้นจนกระทั่งมันจมลงมานะ
เฮ้ย น่าเสียดาย ไม่อยากเชื่อเลย ไม่มีใครช่วยมันได้นะ
ก็เลยเลือกที่จะยอมแพ้ในเมืองนั้น แล้วก็ไปให้คนที่ทำแทนอย่างรอยวอตโต้ให้ทำเมืองนั้นแทน พวกเขาก็รีไซเคิลส่วนที่เหลือในการทำเมืองขึ้นมาใหม่ใช่ไหมล่ะ ที่ที่มันอยู่ใต้ท้องก้นทะเลนะ หรือที่เรารู้จักในนามของ Atlantia City แล้วมันเป็นบ้านที่อยู่มานานนับแต่นั้นเป็นต้นมา
เฮ้ย ฉันเริ่มคิดแล้วว่าการเรียนประวัติศาสตร์มันน่าเบื่อ ฉันว่าเราเปลี่ยนหัวข้อมาคุยเรื่องว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่เมืองนั้นดีกว่านะ เข้าใจไหม เอาละ นายโทรหาพ่อสิว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรอยู่ที่นั่นนะไอ้ซัดมึงฟังกูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อะไร
กูให้มึงโทรหาพ่อมาให้ไปหาของไง
โทรหาพ่อกูทำไม ลาปามาเมื่อเดี๋ยวเหอะ
ไอ้เหี้ยเมืองมันตั้งใหญ่
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะ
เมืองมันใหญ่นะเว้ยมึงช่วยกูหน่อย หินมันก้อนนิดเดียวมึงต้องช่วยกูหา ก่อนนี้มันจะอะไรแย่เกิดขึ้น
เฮ้ย
หินเหี้ยนะมันก่อเหตุไปเยอะแยะแล้วมึงเข้าใจใช่ไหม
อะไรเหี้ย สุย
เฮ้ย เดี๋ยวก็เสียวหรอกแน่ซุยบ้าเลยเหรอ หรือมันจะมีใครไม่หน้าไหนก็ไม่รู้มาใช้มันในทางไม่ดี
โอ้ยพี่สุย สุย
ใช่แล้ว เออ ฉันหมายถึง เบสตามสิ่งที่เราได้ยินแล้วก็เคยเห็นมา พวกเราคงจะอยู่เฉยๆรอคนอื่นแก้ปัญหาไม่ได้หรอกนะ มันขึ้นอยู่กับพวกเราว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราก็หยุดเพราะอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยร้ายขึ้นอีกครั้งนะ
ให้ตายสิทำไมถึงพูดเรื่องนั้นขึ้นมาล่ะ
ไม่ต้องห่วงไปมาเบล พวกเราก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ใช่เลยใช่เลยมีอะไรต้องกลัวก็เราทำนะ มาช่วยความหวังพวกเรากันเถอะนะความหวังนี่ล่ะ
โอ้ย
ก็จริงนะเจค
เอาคนไอ้ก็ลาบตามกันโอ้ย
รู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
เออว่าไงว่าเอาเลยเอาเลย
ฉันพร้อมที่จะพยายามแล้วนะ
เฮ้ยเพื่อน พวกเรามาถึงแล้ว
เฮ้ยทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมมาเริ่มกันเลย
เออเย่ มาถึงแล้ว เย่ What the fuck ว้าว
ว้าวนั่งเรือสนุกมากเลยว่ะเพื่อน
ว้า ว
ฉันนั่งเรือดำน้ำทั้งวันเลยนะรู้ไหม
ใช่ พวกเราก็ได้เห็นลูเมียน
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ระหว่างทางมาหลายตัวอยู่นะ
นี่สินะเมืองอารันเทียนะเฮ้ยอะไรเกิด
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ my
อะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
god
เฮ้ย
แผ่นดินไหวเหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไหน
เฮ้ยเกิดอะไร
โอ
เฮ้ยมัน้เกิดอะไรขึ้นวะ
ขึ้นเนี่ยเฮ้ยตัวอะไร
แล้วมันตัวอะไร
โอ้ยนั่นมันตัว
เฮ้ย
วะเนี่
บ้าอะไร
ไอ้ตัวนั่น
ยว้
วะน่ะ
น่ะเขาจ้องจะเล่นคุณรู้ไหมอ่ะ
าวเย็ดแม
เฮ้ยจะเล่นผมเลยเห
โอ้ยเล่
่
รอ
นกันเลยเหรอมาดิก็มา
ไม่รู้คำพูดพวกเนี้ย
ตัวใหญ่เลย
ถ้าคุณไม่รู้จักคำว่า
คุณรู้ไหมเขาจ้องจะเล่นคุณนะ
เซตหย่อสู่ต่อสู้พอสี่หมอสองคอใส่ไข่เนี่ย
เนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่รู้อ่ะ แล้วเขาเกิดพูดว่า
เขาจ้องจะเล่นคุณเนี่ย
โอ้โหนั่นบ้าเลยวะเนี่ย
ไม่พูดเลย
ไอ้เมืองนี่มันโดนโจมตีกันเหรอ
เล่นบ่อยใช่ไหม อะไร โมเดก้านะ
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ
หน้าลุงไม่กับเซ็ตหย่อจริงเลย เฮ้ยเจ๊ค ถ้าแกไม่รู้โมเดก้าคืออะไร
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
รู้ไหมเขาจ้องจะเล่น โมเดก้าเป็นลูเมียขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในน้ำนอกเมือง
ชัดเลย
แห่งนี้ มันโผล่มาหลายๆครั้งเมื่อปีก่อนดูเหมือนว่ามันจะอยู่ จับตาดู แอตแลนติซิตี้มาตั้งแต่นั้น ก็ไม่รู้ว่าพวกมันมาจากไหนอะนะ
จ้ะ
โมเดก้าไม่เคยโจมตีเมืองเหมือนที่คนกำลังเป็นห่วงตอนที่มันปรากฏตัวครั้งแรก ตรงกันข้ามเลยมันพยายามปกป้องเมืองนี้อยู่ ก็มันก็สุภาพดีนะจนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ก่อนมันเริ่มที่จะ ก้าวร้าวขึ้นแล้วเข้ามาใกล้เมืองขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ส่งเสียงดังจากที่เห็น ก็ไม่รู้นะบางคนอาจจะ มันกำลังขู่พวกเราอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป พวกนายปลอดภัยอยู่ในเมืองนี้ ขอให้สนุกแล้วกัน แค่ได้ความช่วยเหลือแล้วก็ไปดูที่ไกด์ตรงนั้นได้นะ
เออขอบคุณมากเลยนะ
ไม่มีปัญหาครับ
เออเราไปดูกันเถอะนะ
เราต้องไปดูแผนที่
โอเคเลย จุดที่เราอยู่นี่ก็คือ
แม่แผนที่กูอ่านออกดีแหละ
จุดถ่ายโอนงั้นเหรอ อือหือ แล้วจุดที่เรือดำน้ำโผล่มาก็ตรงนี้
เฮโดพี่อยู่ตรงกลางนั่นนะใช่ไหม นั่นคือที่เราอยู่
โอ้อย่างนี้นี่เอง เมืองนี้ก็ถูกแบ่งเป็นสองฝั่งสินะ
ใช่แล้วล่ะ โซนนึงก็จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยที่เป็นประชากรอยู่อาศัยกัน และอีกโซนก็คือโซนร่างเริง ก็จะมีร้านค้าอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ว่าตรงนั้นก็มี Battle Theater ด้วยเหรอ
ตรงนั้นก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ
เอ้ยเมืองนี้มันใหญ่จังเลยนะ มีที่ไปหาเยอะเลย นี่ นายลองติดต่อพ่อแม่อะไรหรือยัง
กูหาไม่อยู่เลยตอนเนี้ย ง่วง เฮ้ยโนบเป็นไงบ้างอะ โอ้ แล้วนั่นใครน่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อลูกัสนะครับ
ส่วนฉันก็ลูซี่นะ
ส่วนฉันก็มาบิลนะ
โอ้ส่วนผมเจคเรารู้ว่าคุณเดา ทิศทางการตกหินได้ ฉะนั้นผมก็เลยมาร่วมทีมกับเขาไงล่ะ
เอ้ยแล้วทำไมพวกเสือเป็นอย่างนั้นเหรอนั่นเพื่อนพวกมึงเหรอ โอ้ เหี้ยเลย ใช่ใช่พวกเราเองแหละ <laughs> โอ้ ยอมรับด้วยเว้ย โอ้ ไม่อยากเชื่อเลยเว้ย ว่านายจะได้เพื่อน อย่างนี้นะ
เฮ้ยถึงเสียงพวกเราจะเป็นอย่างนี้แต่พวกเราก็มีจิตใจนะเว้ย
โอเคก็ น่าจะทำให้ภารกิจยากขึ้นมั้ง หรือง่ายขึ้นไม่รู้ ครับข้าปเรียแล้วฉัน ไม่ติดธุระอยู่แล้วก็พวกเราก็คงจะพยายามแก้ไขเรื่องนี้นะ เดี๋ยวพวกเราก็จะไปที่นั่นนะ แล้วเจอกันนะ เอาล่ะ หลังจากนี้ก็ฝากด้วยนะ จะช่วยได้จากแลบนะ
ก็นั่นคือสาเหตุที่พวกเราโทรมาหาไง พวกเราได้ยินมาว่าคุณสามารถแกะรอยตำแหน่งของมันได้นะก้อนหินนั่นนะพวกเราก็เลยอยากให้พวกคุณทำหาสแกนที่แห่งนี้หน่อย
เดี๋ยวพวกซวยอีกแล้วเนี่ย ฮะ พวกนายอยู่ที่เมืองแอตแลนเตียแล้วใช่ไหมอะฮะ เฮ้ย ฉันเคยได้ยินมาว่ามันอยู่ใต้น้ำนะ เสียงมาจากใต้ดินนะ อ๋อ เสียงกล้อง พวกนายคงจะอยู่ใน ห้องขนส่งสินะ อ๋อ บังเอิญจังเลยนะ ฉันเองก็ แกะสัญญาณที่มันอยู่ใกล้ๆเมืองนี้ได้นะ แต่ว่ามันหายไปแล้วนะ ฉันเพิ่งทำสัญญาณหายไปวันก่อนนะ ฉันคิดว่ามันคงไม่ได้อยู่ ไกลจากใต้น้ำมากนะ เอาล่ะฉันจะพยายามติดแกะรอยสัญญาณนะวะนะ เอาล่ะก็ เด็กๆไป รู้จักเคย ได้ยินเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ไหม ฉันมีเพื่อนเก่าทำงานอยู่ที่นั่นด้วยนะ เราไปถามหาอะไรกับเขาหน่อยก็ดีนะ เขาจะให้อะไรบางอย่างได้นะ ระหว่างที่พวกนายไปที่นั่นนะ ถ้าหากว่ามีเวลาสักนิดแล้วก็ฉันเองก็อยากจะคุยกับเขาเหมือนกัน
เอาจริงพวกเราก็สามารถหาอะไรทำรอแถวนี้ แล้วก็หาเบาะแสที่น่าสงสัยแถวนี้ก่อนก็ได้นะ
เยี่ยมไปเลย ใช้เวลาในการสำรวจให้มากนะกับเมืองนั้นนะแล้วก็ไปที่มิวเซียมนั่นนะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะไปด้วยดีนี่แล้วก็อันนี้ ขอบคุณ นายอีกครั้งนะ ดูแลได้หนูดูแลตัวเองด้วยบายบาย
แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดี เราจะเริ่มจากไหนก่อนล่ะ
จะรู้ไหมอะ
เมืองนี้มันใหญ่มากเลยนะ มันมีหลายที่ที่ต้องไปสำรวจนะ
แยกกันก่อนไหมอ้าว ให้แยก ประโยคนี้คุณน่าเหมือนเคยเห็นมาในหนังสยองขวัญเลยนะแยกไปตามจุดของเมืองเราอาจจะเจออะไรที่แปลกๆได้นะ
ละคน ไม่มั้ง คิดน่าสนใจดีนะ งั้นเราต้องระวังตัวด้วย
เป็นอย่างนั้นแล้วก็เจ๊กับฉันจะไปที่ร้านตัดเสื้อนะ
ถ้าอย่างนั้น
โอเค
จะไปดูอะไรรอบๆนั่นหน่อยนะ
เดี๋ยวกูต้องไปหาตี้กูด้วย
เจ๊ต้องว่ามึงนะเว้ยแต่ชุดมึงมันหลุดโลกมาเลยว่ะ
ตี้หาย ต้องไปรวมตี้กัน เหี้ยมาเบลมึงเอาจริงดิ
ว่าชุดกูงี้เอาก็ได้วะ
แกงอ่ะนิสัยไม่ดี
ได้ชุดใหม่แล้วก็เดี๋ยวหาให้ก็ได้วะ
ผมจะไปหาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโซนอาศัยนะ เขามีสูตรเด็ดที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วมึ งจะไปทำไมตรงนั้นวะเนี่ย ก็ไปทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวพวกนายมีแต่จะไปเที่ยวทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยสถานที่แต่ละที่เนี่ยอ๋อก็ได้ค่ะอย่างนั้นฉันเอาเองก็ได้อย่าลืมว่าพวกเรามาทำอะไรที่นี่นะฉันจะไปถาม คุณป้าลูน่านะ
ก็ไปเยี่ยมป้าเว้ยเอาเรื่องวะ
เธออยู่ ที่นี่มานานแล้วล่ะฉันคิดว่าเขาน่าจะรู้ล่ะ
เขาจะได้อะไรดีๆประโยชน์บ้างนะ แล้วนายล่ะฮะนายจะไปไหนเหรอ
อ้อจริงสิ นายคงจะวางแผนที่จะไปตียิมใช่ไหมล่ะ ระหว่างที่พวกเราอยู่ที่นี่ใช่ไหม นายจะไปจองตั๋วให้พวกเรา แน่นอนพวกเราก็จะไปด้วย
อย่างวะ
เฮ้ย ก็ไม่เลวนี่นะฉันก็รอที่จะดูเหมือนกัน
นี่ทุกคนอย่างน้อยก็แกล้งทำเป็นสนใจหน่อยว่าพวกเรามาทำอะไรกันที่นี่นะ
โหยไม่ต้องห่วงนะลูซี่ มันไม่มีใครเดือดร้อนหรอกนะ พวกเราก็แค่หาวิธีผ่อนคลายนะ
ใช่ใช่ใช่เขาคิดอย่างนั้นนะ
โอ้เยี่ยมไปเลยงั้นก็ตามนี้นะเอาละเรามาเริ่มแยกทางกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปหา พรรคพวกของฉัน
เราค่อยมากลับมารวมตัวพิพิธภัณฑ์ทีหลังนะ
แล้ วจะมาบังคับกูไปตียิมทำไมเนี่ยโอ้
ไว้มาหาฉันตอนที่ได้ตั๋วแล้วนะ
ห่วยไม่ไป
เอาล่ะเจค ไปได้แล้ว
ได้เลย
ไม่ไป
นำทางให้ด้วย
ก๋วยเตี๋ยวจ๋าฉันมาแล้วนะ
ไม่ โอ้ยนี่มึงจะแดกเร็วเลย กูจะหาพวก ไปกี่นาทีเนี่ย ติต่อยหน่อยแล้วกัน ก็ โอ้ย เอาละ ผมบอกเลยว่า part นี้ผมต้องทำอะไรหลายอย่างเยอะ เรามั่นใจว่า ผมน่าจะต้องถ่ายชุดเดียวให้มันเสร็จไปเลย เพื่อจะได้ถ่าย ตัดง่ายๆนะผม มั้ง จากที่ผมมา survey จริงๆผมต้องมา survey เส้นทางอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังสำหรับคนที่ผมว่าเข้าใจหมดแล้วล่ะ ไม่ต้องอธิบายหรอก กูเล่นมาถ่ายทีคือมันอัปเดตมาเป็นเดือนแล้วอะแล้วผมเพิ่งมาเล่นอะผมเพิ่งมีเวลา คือไอวาลีลุงอะผมไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่ใช่ทางนี้ อันนี้มันทาง Living District ไอโซนที่อยู่อาศัยนะผม โอเค เราต้องไปฝั่งนู้น จริงๆเราอ้อมได้ ไม่เห็นต้องมาทางนี้เลย ทางนี้มันไกล ทางนี้มันเหมือนมันจะไวนะ แต่จริงๆคือมันไม่ใกล้เลยอะมันโคตรไกลตรงเนี้ย โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้คือจะเป็น Entertainment District นะผม โซนย่านบันเทิงนะผม โอเค อย่างแรกเลยผมคิดผมควรจะแวะมากที่สุดก็คือตู้ลอตเตอรี่นะผม ไอ้ตู้ลอตเตอรี่นี่คือพวกคุณควรจะมาให้บ่อยที่สุดนะผม มาสุ่มลอตเตอรี่หน่อยแล้วกัน หมุนของฟรีครับผม ใครๆก็ชอบนะผม มาหมุนหมุนหมุน แต่ก่อนเป็นลอตเตอรี่นะผม ตอนนี้เป็นกาชานะผม เอาอย่างนี่ มันคืออะไรนี่ คืออย่างนี่ เออช่างมัน ช่างมันช่างมัน โอเค ตรงนี้อาเขต แต่ว่าเราอย่าเพิ่งนอก เรื่องเรา ตามเส้นทางก่อน อย่าเพิ่งออกนอกเส้นทาง นี่คือยิมสินะ อ๋อ นี่มันผู้ชายชุดดำนี่นะ โอ้ ไปโชว์ที่เจ๋งมากนะ โอเค ได้ดู การแข่งที่ สุดเอเลแกนต์ เนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึก ปลาบปลื้มใจ รู้สึกมีพลัง ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉัน จะตบใครก็ได้แล้วก็ชนะเลยอ่ะ โอ้ว่าไงหนู นายคงไม่ได้รีบมาดูบวนใช่ไหมล่ะ ฉันสัญญาว่ามันจะไม่นานนะ นายพอจะมีเวลาสัก2-3 ชั่วโมงไหม เวลาต่อวันนะเอาบวกกูหน่อยมา มันไม่นานหรอกที่จะตอบอ่ะ เออใช่ไม่มีคำว่า no ในคำตอบของนายนะ ไอ้ โอ้โหนี่ไงเนี่ยคลิกตรงเนี้ย มันมีคำว่า no อยู่ไง ไม่ตอบไม่ได้ตอบได้ดิ เอ้ยทำไมกูต้องเสียมือวะโอ้ เฮ้ยนาฬิกาแดง นาฬิกาสวยนี่ครับเอามาจากไหน เยี่ยมเลย เอาตอบกูก่อน มาเราจะมาบวกกันก่อนนะ เอาละส่งรูปแม่ของนายมาบวกกับฉันดีกว่านะ เพราะว่าฉันต้อง ชนะแน่นอน โปเกมลูกแม่ของนายจะต้องกลับไปที่โปเกเซ็นเตอร์แน่ๆอ้าวมาดิเก๋าขนาดนั้นเลยเหรอวะเฟี้ยวเหรอมาดิวะโอ้ย มันเป็นเข้มอ่ะคนเนี้ย มันไม่ได้ฮิวเลยนึกว่า โอ้ชิ เออซูลงต้องแบกแล้ว <laughs> ตัวแต่ละตัวนี่แบบโอ้ จริงไงที่มันพูดเลย โอ้แล้วมันลิงท่านี้ใส่ด้วย อ๋อมาดิ กลัวเหรอ ไม่กลัว แล้วประเด็นคือแล้วทำไมกดท่านี้อยู่ช่างมันได้อยู่ ไอ้ยา มิสเตอร์ดี้ ไอ้ยิงอีกแล้ว มีท่าไหนใช้ ท่านี้ก็น้อยสุดละ ว่าจะหมดซูลองมัน SP ชาร์จมันน้อย มันจะตายเอานะสิ แต่ไม่ได้ฆ่ามันได้ ก็ถือว่าดี เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยลืมหมดแล้วไม่ได้เล่นนานแล้ว อ๋อไอตัวนี้ ไอ UFO สเตอร์ได้อีกเลย มา ปัก แน่ยืนได้เออยืนไปยืนไป โอ้ท่าเหล็กโว้โว้อู้ อู้ อู้ อู้โคตรแรง มันแรงเนี่ย แรงไปลูกพี่แรงไป ซูลองเกือบแตกเมื่อกี้ <laughs> คือมันจะให้กลับโปเกมอนเซ็นเตอร์จริงๆใช่ไหมเนี่ย ตักตบแบบเนี้ยเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้หมา โอ้ CP พอแล้ว เอาไออีเลกูน่าลง ไฟฟ้าเหมือนกันมา ไอ้ฮันเริ่มแพ้ไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วแกคิดอะไรอยู่เอ้ยเดี๋ยวมันไม่แพ้ไฟฟ้านี่หว่ามันเป็นท่าอะไรนะ ทำให้มันชาก่อน ปัก อ๋อ อ้าว ฉลาดดีนี่ แล้วไงวะ <laughs> แล้วไงวะ ประเด็นคือไม่ได้มีท่าตีเวทด้วยแล้วนะ อ๋อไม่มันไม่ช้ามันเป็นไฟฟ้ามันนี้แน่เลยไฟฟ้าเหล็ก เราไม่มีท่าตี ไม่นะ แย่แล้วตีท่าลองท่านี้ดู เฮ้ยได้อยู่ มันจะได้จริงเหรอวะ ได้แหละได้แหละ นี่เนี่ย ติดคีย์ด้วย โอ้เจ็บอยู่แล้วเนี่ย ค่อยๆตีไป แป๊กไปอีกรอบนึง นี่ไม่จำคนนี้ไม่จำคนนี้ไม่จำ คนที่เขาไม่จำคืออะไรครับผมครั้งแรกพอได้ครั้งสองพอได้ครั้งที่สามมันคือไอ้โง่เข้าใจใช่ไหม แตกดิ่งโง่ <laughs> อะไรเนะโอ้ my god โอ้ ไม่คิดเลยว่าฉันจะต้อง go แข็งแกร่งขนาดเนี้ยนายสู้ได้เลยเนี่ย โอ้ ฉันมั่นใจเลยว่านายมาที่นี่เพื่อสู้มันแน่อยู่แล้วโอ้ฉันจะไม่ขวางนะ เอาละไปได้เลย เวลาได้จบแล้วถึงเวลาต้องกลับไปทำงานแล้วล่ะ ขอตัวนะ <coughs> ท่านครับเราพบเจอกับมันแล้วล่ะครับ หมอนั่นกำลังไปที่ stadium ครับผม เทเตอร์ stadium เพียอะไรล่ะ แล้วเราจะทำไงต่อครับ ไอ้หนูนั่นเหรอ มันโผล่มาที่อลันเทียเร็วเมื่อเร็วๆนี้ เดี๋ยวพวกมันก็ต้อง ชดใช้กับสิ่งที่มันทำที่ HQ อย่างไรก็ตามเราไม่มีเวลาทำอย่างนั้นตอนนี้นะ รอเวลาที่เหมาะสมและเราก็จะทำสิ่งที่พวกเรามาที่นี่ พลังที่พวกเราตามหาอยู่นะ เจ้าหินนั่นนะ ถ้าเดี๋ยวนั้นพยายามที่จะมาขัดขวางพวกเราแล้วก็ มันต้องเสียใจแน่ จับตาพวกมันเอาไว้นะ อย่าให้พวกมัน หาพวกอย่าให้พวกมันรู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ เราเสี่ยง ไม่ได้แล้วนะรู้ไหม เมื่อเราเข้าใกล้แหล่งพลังงานนั้นได้แล้วก็พวกเราก็จะได้ครอบครองพลังกับที่เราตามหากันมาอย่างยาวนาน ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ผมจะ สะกดรอยตามพวกนั้นไว้นะ เข้ามาขวางทางพวกเราแล้วก็พวกเราก็ต้องหยุดมันเนี่ย
เจ้าต้องทำอย่างนั้น เจ้าทำพลาดไม่ได้นะเข้าใจใช่ไหม ฉันคาดหวังกับนายมากเลยนะเมอร์ลิน
แล้วเจอกัน ครับบอส อ๋อ ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ เอ๊ะไหนดูซิ นี่ไง ขอให้สนุกกับโชว์นะ อ่าฮะ โอเค ได้ตั๋วแล้ว สิตั๋วป่ะนี่เอ้า ใครไผโผล่มานี่ นี่ลูซี่เองนะ ฉันอยากจะบอกว่าฉันเจอนะฉันแล้วนะ เรามาพักผ่อนกันที่สวนสาธารณะแอตแลนเทียนะ มันอยู่ในโซนของที่อยู่อาศัยนะ ได้ตั๋วมาแล้วเหรอ เจ๋ง งั้นไปรวบรวมคนมาแล้วก็เราจะไปทัวร์ที่ พิพิธภัณฑ์นะ แล้วเจอกันนะ โอ้ เราต้องไปรวบรวม3คน เอาไว้ part หน้าแล้วกัน สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับ Loomian Legacy นะครับผม ผมไม่รู้ part ที่เท่าไหร่นะผม ซึ่งผมก็บางทีผมก็อาจจะตัดยาวหรือบางทีก็อาจจะตัดสั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องไปดูนะผม แล้วเจอกันใน part หน้าผมสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะผมในตอนหน้านะ บอกแล้วเนื้อเรื่องเน้นๆนะผม โคตรยาวเลย
เจ้าเชื่อเรื่อง outro บ่ นี่แหละ outro แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ไป ปิดคลิป ไปไปไป อะไร ข้าบอกนี่มัน jump scare ก่อน ปิดคลิปเหรอ ไม่มีหรอก ไป ชูไม่มีอะไรจริงๆ ไป ไหนๆก็อยู่ตรงนี้ละ ฝากกดติดตามด้วยนะผม ใครยังไม่กด Subscribe กดด้วยนะผม ใครกดอยู่แล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะผม กดไลค์แทนนะผม กดไลค์แทน คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะผม อย่าลืมไปกดติดตามเพจช่องสเกลด้วยนะครับผม ก็จะมีการอัปเดตอะไรอยู่ในนี้บ้างนะผม ก็ ใครสนใจก็เข้ามาติดตามกันได้นะผม เราก็จะมี fan art ลงด้วย วาดเอง โอเค อะไร คุณคาดหวังว่าจะมีอะไรอยู่หลังคลิปนี้เหรอ ไม่มีหรอก โอ้ย เสียเวลา ปิดคลิปได้แล้ว ไป ยังอีก ยัง เตือนแล้วนะ